สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อภิชาติฟาร์มครับหรือคอกควายสังตีนะครับบ้านหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ เมื่อนี้มาท่ามกลางสายฝนครับบ่ไทยบ่ได้ เอฟ ซี โทรมาหาหลาย เอาครับไปพอสังตีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมสังตีครับอยู่บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับผม
มื่อนี้เขา บรรยากาศ ท่ามกลางสายฝนนะครับแต่ว่ามีปัญหานะครับชัดเจนแน่นอน
ครับผม
อ่าเขาสีฟ้าๆอย่างน้อยเนาะมันสิเปียก
ครับ ครับผม
เอารายละเอียดโคมแรกยังไงครับ
ครับผมคมแรกนะครับ เป็นคมแม่ลูกนะครับไอ้แม่ของเพิ่นส้นสูงร้อยสี่สิบห้านะครับผมแม่ของเพิ่นเป็น เพิ่นมาเป็นลูกเพชรอุดรนะครับผม ตัวนี้นะครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
สายเป็นอุดรครับผม
สูงร้อยสี่สิบห้าได้ลูกไม่ยังโตแล้วครับ
สี่ ได้ลูกม้าตัวที่สี่ครับในท้องครับผม
สี่ในท้อง
ครับผม
ท้องยักเดือนครับ
ตัวนี้เพิ่นผสมกับเก้าเจริญได้ สี่เขา เดือนกว่าแล้วครับผม
เดือนกว่า
แมนครับผม
อีกจักน้อยก็น่าจะได้ตรวจท้อง
ผสมวันที่สามสิงหาไม่ไอ้
ท่านได้ตรวจบ่
ท่านได้ตรวจครับผสมวันที่สามสิงหากับเดือนสี่หามือเนาะ
อืม อืมนี่ครับ
นะครับผม
เห็นได้จักสองเดือนครับตรวจครับ
ครับผม
โอ้แต่ว่าอ่างอ่างแห้งอ่างแห้งยืนยืนงามยืนสง่าคอเชิดดีวงเขาสวยครับเบิ้งอ่างคักขนาดไม่ท้องยักแปดเก้าเดือนนี่โว้ยอ่างคัก
ครับ ครับ
เอายางโชว์เลยครับยางเลย บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับ
ประกันตำนี้ครับผม
นี่ครับประกันตำหนิสากลนี่ครับเบิ้งครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง เป็นควายใหญ่ควายอ่าง
ครับผม
ลึกหนา นี่ครับ งามครับแม่นี่
ครับผม ส่วนลูกสาวของเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้าครับ
นี่ไปเกิดวะ
มีใบเกิดครับเอกสารครบครับผม
เอาไปไล่เพิ่นมาครับ
ลาลาพี่ นี่ครับตัวนี้เป็นลูก
จักเดือนครับ
ตัวนี้สีเขาเจ็ดเดือนแล้วครับไอ้
ลูกซ้ายเจียวฟ้าเจ็ดเดือนครับนี่นี่ครับแม่ลูก
แมนครับผม ที่ไปที่มาควายตัวนี้ก็ ก็คือควายอยู่ทั้งหนองบัวครับผม
อืม
แล้วก็หมอปุกรมปศุสัตว์เพิ่นซื้อมาอยู่แกงข้อชัยภูมิครับผมก็เลย ไปขอแบ่งกับเพิ่นนะครับเพอเพิ่นผสมเองนะครับ
อืม
ตัวนั้นก็เพิ่นผสมเองกับมือครับผมเป็นลูกแก้วฟ้าแล้วก็ส่วนในท้องเพิ่นก็ผสมเองครับผมอยู่ของหมอปุอยู่แกงข้อชัยภูมิครับผม
ชัดเจนเนาะที่ไปที่มาชัดเจน
แมนครับผมเป็นที่ไปที่มาชัดเจนครับผม
แบ่งก็ได้ครับผมนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่สองแสนเก้าครับผม
สองแสนเก้าหมื่น
ครับผม
กับแม่สูงร้อย
สี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้าครับ
กับสายอ่างสายเพชรอุดร
สายอ่าง
แมนครับไง
สายอ่างเอาไป ล้อตรวจท้อง
เบิ้งครับกระดานเขาครับซ้ำฟ้ามือผมเลยครับ
อืม
นี่ครับปากไง กระบาลไงครับแต่เพิ่น
นี่
หันต้นไม้ครับตรงนี้
มันก็จะห้านต้นไม้ฮะต้นไม้เนี่ย
แมนครับผมเพิ่นหันดินหันอย่างนะครับผม
แต่ว่าไม่ได้บาทเลยครับ
บ่ได้บาดบ่ได้ยังหันถึกต้องถึงยังอาจสิเลยเห็นเป็นบาทนะครับ
เป็นเป็นเป็นทรงผมมันเลยสิครับ
แมนครับขนมันเต็มนี่ครับยุ่นเนี่ย
ทรงผมคือคน เป็นคนคือคนจับควายนะครับ เอาครับตัวต่อไปครับ
ครับผม
ครับแม่สองไร้เดียนนะครับ
ครับผมแม่ที่สองครับผมไอเป็นแม่ท้องนะครับท้องอายุหกเดือนครับผมท้องก็ไปเพชรลำโขงครับผม ตัวนี้ส้นสูงของแม่เพิ่นคือร้อยสี่สิบสองครับไอ้
ทองที่ใดแล้วครับ
ท้องที่สองครับผม ท้องที่สองในท้องครับ
เบื้องด้านข้างนะครับ
ไอ้หลายอย่างไหม
อยากตื่นฝนยังไงนะครับ ไว้ถือฝน
คนหมูคนอยู่ในคอกเหมือน
นี่ครับ
ครับพี่หลายอย่างไหม เอา
ครับแม่สองไร้เดียนนะครับ
ครับผมแม่ที่สองครับผมไอเป็นแม่ท้องนะครับท้องอายุหกเดือนครับผมท้องก็ไปเพชรลำโขงครับผม ตัวนี้ส้นสูงของแม่เพิ่นคือร้อยสี่สิบสองครับไอ้
ทองที่ใดแล้วครับ
ท้องที่สองครับผม ท้องที่สองในท้องครับ
เบื้องด้านข้างนะครับ
ไอ้หลายอย่างไหม
อยากตื่นฝนยังไงนะครับ ไว้ถือฝน
คนหมูคนอยู่ในคอกเหมือน
นี่ครับ
ครับพี่หลายอย่างไหม
นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหางเบื้องลำโตครับ ว่าลำเนื้อลำโตหนายาว นี่ครับเบื้องครับ เอาไว้ไว้เบื้องด้านข้างนะครับ ครับลำเนื้อลำโต ยาวดีเอาด้านหน้าไว้น้อยครับเบื้องอัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับ นี่ครับตาแต้มใหญ่ๆเลยครับหนาทางดังคมนี่ครับตาแต้มแจ่มจำข้ออ่อง คอผูกโบมาแล้วครับเบื้องเอิกมะพร้าวนะนะ แบงค์อะไรครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่แปดหมื่นห้าครับผม
แปดหมื่นห้าพันบาท
ครับผมส้นสูงร้อยสี่สิบสองนะครับผมกับท้องหกเดือน
เนี่ยครับ เนี่ยครับแม่ท้องหกเดือน
ครับผม
ส่วนสูงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วครับแม่บอก เอาเขาผมซะครับตื่นผลละ
<laughs> ฝน
ครับตัวที่สามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นควายสาวนะครับผมเป็นสาวน้อยนะครับผมเพิ่น แม่ของเพิ่นเป็นมูล่านะครับแต่ส้นของพอของเพิ่นนี่คือ สางอุดรครับผมส้นสูงของเพิ่นร้อยยี่สิบห้าครับผม
จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สิบเดือนครับผม
สิบเดือน
แมนครับผมหนาเขาเปิดดี
อัตลักษณ์ควายไทยกับวานมาหลายแล้วครับ
ครับ
น่าจะเลียดมูล่าอยู่ว่าเกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอครับ
แมนครับ
นี่ครับ
เลือดสายตั้ง
อัตลักษณ์ครบนี่ครับหน้าเขาวงเขาหัวนงนก
ครับ
ตาแต้มแจมจำคออ่อง ถุงน่องขาวมาครบแล้วครับเอายางโชว์เลยครับ วันที่ยานมันเตื้นฝนครับ ถือฝนห้าวห่าวดิควาย ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเพิ่นบ่ออกเลยครับมันแลน
นะครับ อ๋อวนวนวนจะจอกันได้ดอกไอ้เนาะ นี่ครับอ๋อเบิ้งพัง
แบงค์อะไรครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับนี่
ราคาเกษตรกรนะครับ
ผู้ใดหาควายน้อยไปเลี้ยง ไปเลี้ยงไว้ทาเบิ้งเหลนไปเลี้ยงไว้ทา ทาอายุ ทาอายุยังน้อยกับมีกำไรด้วยครับราคานี่เอาไปเลี้ยงยังน้อยใหญ่ขึ้นก็นี่ก็เป็นกำไรแล้วครับ
นะครับ ครับผม
เอาครับตัวต่อไปแล้วครับ ฝนแห้งแล้วครับฝนแห้งแล้วปิดท้ายรายการนางเอกเขาครับ งามแห้งรายละเอียดนะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญนะครับส้นสูงสูงร้อยสี่สิบเก้าห้าสิบนะครับผม
อืม
ส้นสูงร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบนะครับผม
เขาว่าตัวนี้เขาทายโชว์มาหลายคลิปแล้ว
แมนครับผมราคาประตรงกันไม่ได้ไอ้
ยางโชว์เลยครับยางโชว์เลยเอาไปสีไก่ยังน้อยครับบางทีมันเละแล้ว
ติดปัน ติดปัน เอา
ควายสาวอนาคตไกลครับเพราะว่าส่วนสูง เป็นม้าร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบแล้วเบิ้งลำเนื้อลำโตเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งเงาหาง หลังกับแผ่นหลังกระดานหลังกว้างๆครับ แล้วก็ท้ายโด่งๆ กระดูกแข้งขาดีผมว่าส่วนสูง ร้อยห้าสิบห้ามีครับถ้าถ้าเต็มควายนะครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกมี สีก็สีดอกเล้าครับสีที่นิยมเลย หางยาวหางงาม ควายสาวโค้งสร้างมันก็สีได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าได้ลูกได้หยังมาแล้วได้แฉวมาแล้วมันก็สี ใหญ่ไปหนาครับตอนนี้ฟันน้ำนมอยู่นะ
ฟันนุ่มๆแน่นๆเลยครับผม
ฟันน้ำนมอยู่ครับ เบิ้งครับหน้าเขาหน้ากระบาล วงเขาตกขั้นซ้อนครับ หน้ากระบาล เปิดกว้างกระดานเขาใหญ่
เอา
เนี่ยครับผู้มักเขาเบิ้งเขาตัวนี้นะครับกระดานเขา
เดี๋ยววนวน
โค้นเขาใหญ่กลมลงหน่อยกลมหัวลงหน่อยเนี่ยครับ กระดานเขาใหญ่ๆเนี่ยควายสาว
หัวหมอกทองตัวตาแต้ม
เนี่ยครับ เอือกปักเผาใหญ่ๆอัตลักษณ์ชัดเจนแบงอะไรครับ
ขอสามมองได้
แบงอะไรตัวนี้ฝนแห้งแล้ว
<laughs> ตัวตัวนี้เปิดอยู่ที่สี่แสนเก้าครับผมเปิดราคาเก้าคือเก้าครับ
สี่แสนเก้า ราคาเก่าครับ
แม่นครับ พอเป็นควายฟันน้ำนมอยู่ควายน้อยอยู่
หายากครับฟันน้ำนม
คือผสมกับเจ้าไม้ไว้แล้ว
ร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบ อืมยังยังถือว่าหายากอยู่ครับ
ครับผม
เอาครับฝากเบอร์โทรกับโปรโมชั่นกับที่ตั้งคอกเขานะครับ
ครับผม ที่ตั้งของผมอยู่บ้านหนองหว้าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์โทรของผมศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผมคือโปรโมชั่นของผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เนี่ยครับ
แล้วก็แถมเสียพร้อมไปเร็วๆหน่อยนะครับไอ้มือนี้ฝนตกแห้งครับ
แถม อ่าโอเคครับฝาก
ครับ
ฝากคำว่าติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทางตีครับ
ครับผมครับผมฝนตกแห้งหลาย